ดูจ้ะพี่น้อง สมุนไพรทั้งนั้น เชื่อไหมว่าผักกาดหอมจะไม่ทิ้งเลยค่ะ ทานทั้งหมดเลยนะคะ ดีต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะ ผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พาเข้าครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ผักกาดหอมจะพาทำ อุปลานะคะ เป็นเมนูที่แม่สอนมาค่ะ ก็นี่คือวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้างจ้า ค่ะ ฝั่งนี้เป็นปลาซิลเป็นปลาที่ก้างอ่อนนะคะ ที่เราไปตกในทะเลกับลูกชายแล้วก็ลูกเขยคราวก่อนค่ะ ส่วนนี้เป็นปลาทดค่ะ ลักษณะของเขาก็จะ คล้ายๆกับปลากดบ้านเรานะคะ เป็นปลาทะเลเหมือนกันจ้ะ สมุนไพรเครื่องปรุงของเราก็มีข่าแห้งนะผักกาดหอมเอามาแช่น้ำไว้ค่ะ แล้วก็มีกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแห้ง ถ้ามีพริกสดก็ดีค่ะ วันนี้พริกสดเรามีน้อย เราจะใส่แต่พริกแห้งจ้ะ ในส่วนนี้อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ นี่คือหัวหอมใหญ่และหอมแดงที่เราปลูกเอาไว้ในช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้วนะคะ ปีนี้จะมาชน จะมาชนการปลูกอีกปีแล้วเราก็ยังได้กินหัวของเขาอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารนะคะ เราได้กินใบแล้วก็ยังได้กินหัว หัวมันเราก็เอาเก็บไว้ แบบทั้งแบบเนี้ยค่ะ ไม่ต้องล้าง ไม่ต้อง ไม่ต้องทำความสะอาดเขานะคะ แล้วก็แขวนไว้ นี่ผักกาดหอมแขวนไว้ในเรือนกระจก ขนาดหิมะลงหลายรอบนะ เขาก็ยัง ยังโอเคอยู่เลยค่ะเนี่ย แต่ว่าหอมแดงนี่ผักกาดหอมจะเอามาใส่ เอ่ออุปลาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งผักกาดหอมจะทำน้ำปลาหวานจิ้มกับมะม่วงสองลูกวันก่อนนะคะ ส่วนใบหอมวันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ด้วย แต่ว่ายังอยู่ในช่องฟิตค่ะ เครื่องปรุงก็มีชูรสเกลือน้ำปลาและปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่ แม่ไม่ไม่ใส่นะ แต่วันนี้ผักกาดหอมอยากจะใส่ค่ะ ตะไคร้บ้านเรามีเยอะใส่เยอะๆเลยนะคะใส่เป็นกอเลยยิ่งอร่อยจ้ะอันนี้ตะไคร้เมืองนอกหายากนะคะ คุณแลมโบ้ได้มาสองแพ็ควันนั้นจ้ะ ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ เทียม เกลือนะคะ ตำหยาบๆนะจ๊ะ ปลานี่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ แช่น้ำเกลือไว้นานหน่อยนะคะแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็เก็บเข้าช่องฟิตไว้จ้ะ ทานได้ทั้งปี ข่านะคะ เราซาวน้ำล้างให้สะอาดก่อนเพราะอันนี้มันเป็นการ ตากแห้งจากแม่ให้มาทางบ้านนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ เอาน้ำใส่ไปเลย จะได้เป็นน้ำคลุกคลิกค่ะ เมื่อกี้นี่ลืม ทิ่มไอหัวหอมลงค่ะ หั่นใส่ไปเลยจ้ะ แน่นนะปลูกเองอะค่ะมัน หัวแน่นแน่น ฉุนด้วยจ้ะ สมุนไพรทั้งนั้น น้ำปลาค่ะ เกลือก็ใส่ไปแล้วนะคะใส่น้ำปลาอีกจ้ะจะได้หอมๆนะ ชูรสค่ะ ปลาร้านิดนึง อ่ะอันนี้สำคัญนะอุเนี่ยมันจะต้องมีใบมะกรูดค่ะ อยู่เมืองนอกก็หายากแล้วก็แพงด้วยค่ะมันเป็นของนำเข้าเนาะบ้านเราก็เก็บ จากต้นได้เลยใส่เยอะๆเลยค่ะอร่อย <coughs> แทบจะไม่อยากเอาออกเลยเด้ <laughs> จ้า ทีนี้เราก็มาคนให้เครื่องเขา เข้ากันนะ เชื่อไหมนี่พี่น้อง มันหอมแล้วจ้ะ หอมแล้ว มีความรู้สึกว่าอยากจะใส่พริกอีกนะ <laughs> เนี่ยค่ะ เรากะได้เลย เกลือหรือน้ำปลาน่ะ ให้มันพอดีไว้นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปตั้งไฟแล้วเราไม่เปิดเขานะ เครื่องเทศ เครื่องปรุงพวกเนี้ย เครื่องสมุนไพรเนี่ย มันจะได้หอมละอุอยู่ในหม้อนะคะ เขาถึงเรียกอุไงคะ มันไม่ใช่ต้มใช่แกงนะ ฮะ อะไรลูก โอ้ย ตกใจหมดเลย จะนำหม้อตั้งไฟแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะ นี่ หม้อใบนี้เป็นฝาคล้ายๆกับว่าเป็นหม้อหุงข้าวมีช่องระบายเล็กๆด้วยดีจังเลยค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะพ่อบ้านซื้อมาให้ค่ะ โชว์บ่อยๆค่ะชอบ อันนี้ใบเล็กนะคะ ก็มีใบใหญ่อีกใบ จะปิดฝาแล้วก็เครื่องปรุงเครื่องเทศ สมุนไพรมันก็จะหอมและอุอยู่ในหม้อนะคะ เสียงดังอุแล้วค่ะ อุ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  อุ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 แซ่บแท้ อุไปเรื่อยๆจ้า หอมแล้วจ้า ตั้งไว้นานพอสมควรละ เดี๋ยวเรามาเปิดหม้อดู เปิดหม้อแล้วก็คนสักนิดนึงเนาะ โอ้โห หอมจังเลยจ้า เห็นไหมคะ สุกแล้วอะค่ะ ดูสิ เนื้อยุ่ยแล้วจ้ะพี่น้อง พลิกมาพลิกมา โอ้โห อันว่าสุกแล้วนะจ๊ะ เปิดได้จ้ะ โอ้ยมันจ้ะ เขาก็เหมือนปลาทู หน้านะคะ ปลาทูหน้าจ้ะ ปลาทูหน้าสดอะจ้ะ ปิดฝาไว้แป๊บนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาใบหอมมาใส่จ้ะ หัวหอมเราได้เก็บไว้กินแล้วใบเราก็ยังได้เก็บไว้กินนะคะ ตัดแล้วก็แช่ตู้ตู้แช่ไว้นะ เห็นไหมคะ แข็งกรอบกราวๆเลย เดี๋ยวมาใส่เลย ปิดฝา ปิดแก๊ส เป็นน้ำคลุกคลิกค่ะ วันนี้ผักกาดหอมจะตักใส่จานนะ จริงๆแล้วก็ต้องตักใส่ถ้วย ใส่จานจ้ะ พี่น้องจะได้มอง เห็นปลาของเรา อร่อยตรงเครื่องมันนี่แหละ เป็นไงจ้า น่าทานไหมจ้าพี่น้องจ๋า ดูสมุนไพรซะก่อนค่ะ เนี่ยผักกาดหอมทานทั้งหมดนะ ไม่ทิ้งจ้ะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ เรียกเหงื่อได้เลยจ้ะ มาจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มาทานข้าวด้วยกันจ้า อืม โอ้ย นี่ก็ อืม รสชาติ รสชาติ อืม มือเด้อจ้ะวันนี้ ทานปลาต้องมือจ้ะ ถนัด <laughs> อือหือ แซ่บ ไม่ต้องห่วง เรื่องก้างนะจ๊ะพี่น้อง เขาก้างอ่อนจ้ะ ก้างอ่อนแต่ว่า เราก็ต้องระวังเอา ถ้ามันเป็น ก้างกลางแบบนี้ก็ ไม่ต้องไป เปิดมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุปลาเด้อพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมใบมะกรูดจ้ะ เพียวๆ อุนี่เขาไม่ได้ทานกับผักเด้อพี่น้อง ไม่เหมือนเจไม่เหมือนแจ่วจ้ะ เผ็ดหลายเด้ง เผ็ดพริกแห้งเผ็ดข่าเผ็ดกระเทียม บ้านเงียบเลยจ้ะ อากาศมืดตึ๊บเลยตอนนี้ติดลบสี่องศานะจ๊ะ คุณเลมโบ้ไปเข้างานกะ บ่ายถึงค่ำจ้ะ วันนี้ออกจากบ้านบ่ายโมง กลับถึงบ้านห้าทุ่มนะคะบ่ายโมงแกไปเข้าโรงยิมก่อน สุดที่รัก อืม หอมสมุนไพรจ้ะ ปลาชนิดนี้มันมันจ้ะพี่น้อง ตกก็ง่าย ติดมามันเป็นสี่เป็นห้าย้อนคลิปไปดูนะ ลูกชายอะหมานคัก โอ้ย มีเคยมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าทำไมถึงถึงกินมือวะซัน <laughs> ไม่กินด้วยมือจะเอาอย่างอื่นจับเหรอ ไม่รสจัดก็จะคาวค่ะ แต่ยัง กินปลาก็ต้องเผ็ดๆแบบเนี้ยค่ะ แซ่บๆ เนื้อแน่นจั๊วะเหมือนปลากดอะจ้ะ ปรากฏปรากฏว่ามันเป็นปลา อืม แม่จะจกข้าวเหนียว คุยปลายังไง พวกนางก็ไม่สนใจ อิ่มแล้วนอน <laughs> มีความสุขก็หมาแมวบ้านนี้แหละจ้ะพี่น้อง นอนด้วยกันด้วยนะ เจ้าสกูตเตอร์กับคิเหลหอมกันด้วยจ้ะ หมากับแมวมันยังหอมกันเนาะ เจ้าของบ้านไม่หอมกันก็อายมันเด้ <laughs> อืม ขาแห้งค่ะ หอมหอมจ้ะพี่น้อง อืม ใส่ต้มพะโลงพะโล้โยนใส่ ก็หอมจ้ะ แม่แน่ฝานแล้วก็ ตากมาจากเมืองไทย น่าจะห้าปีแล้วค่ะ ยังอยู่คู่ครัวไทย ลมพัดตึงตังตึงตังพี่น้องเอ้ย พายุจะเข้า คุณเลมโบ้บอกว่าอาทิตย์ เนี้ย หิมะจะมาละ ปลาซินนี่ ผักกาดหอมอบทีเป็นแพ็คใหญ่นะแพ็ค อบทีเป็นถาดใหญ่นะคะ เผื่อหมาเผื่อแมวด้วย <laughs> แล้วก็อบแห้งๆนะทำแกงไตปลาจ้ะพี่น้องโอ้อร่อยแรง อร่อยค่ะ อืม ปลาก็ตกมาเอง ผักหญ้าก็ปลูกเองเก็บเองในป่า น้ำผลไม้ก็ต้มเองจ้ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายประหยัดและพอเพียงด้วยเด้อพี่น้อง อืม อืม ผักใหม่เริ่มปงยอดแล้ว ของเก่ายัง ไม่พร่องเลย <laughs> ภาษาสวีเดนไม่ได้ไรไม่ใช้คำว่าฮอตนะคะ stark คือเผ็ดค่ะ เผ็ดก็ stark เหม็นกินชุนอะไรก็บอก stark Mycket gott mycket gott โอ้ย ทานของคาวๆเราก็ล้างด้วย น้ำผลไม้ค่ะ รสเปรี้ยวนำเปรี้ยวประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตง่ายๆคือความสุขที่หาได้ง่ายๆจ้าวันนี้ก็เห็นไหมคะทำกินง่ายๆแต่อร่อยถูกใจ มากมายเลยจ้ามันเป็นเมนูที่แม่สอนมานะคะ ลองไปทำดูนะจ๊ะพี่น้องค่ะสมุนสมุนไพรไทย ทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยค่ะได้เหงื่อค่ะ เลือดเลือดลมหมุนเวียนเนาะอันนี้เรื่องจริงจ้ะ ค่ะขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะที่มาเข้าครัวแล้วก็มาชิมอาหารพื้นบ้านด้วยกันจ้า สุขภาพดีไม่มีซื้อขายจ้าพี่น้องจ๋าอยากได้ก็ต้องหาเองนะคะกินผักกินหญ้ากินปลากินปูค่ะ หาอยู่หากินตามห้วยหนองคลองบึงหรือว่าปลูกพืชผักไว้กินเองหนอนกินบ้างแมลงกินบ้างอ่ะก็เป็นผักไร้สารไร้ยานะคะ ดีต่อสุขภาพของเราเองด้วยจ้ะไม่มีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องซื้อบ้างนะคะปลูกกินเองบ้างค่ะประหยัดและพอเพียงแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยค่ะ ดูผักกาดหอมสิคะถึงผักกาดหอมจะตัวอ้วนแต่ก็ร่างกายแข็งแรงนะคะเพราะว่าผักกาดหอมกินพืชผักผลไม้กินที่เราเก็บได้หาเองมันไม่ได้เป็นอยู่ตั้งแต่เมืองนอกนะคะ ค่ะบรรพบุรุษเราก็ถูกสอนมาแบบนี้อยู่แล้วค่ะเพราะว่าเรา อยู่กับธรรมชาติ พืชผักผลไม้ตามป่าตามเขาอยู่แล้วค่ะพอมาอยู่เมืองนอกมันก็ยังมีโมเมนต์แบบนี้ให้เราได้หามาดำรงชีวิตของเราได้ถือว่าเป็นกุศลค่ะ ธรรมชาติให้ชีวิตให้สุขภาพที่ ดีให้สุขภาพที่แข็งแรงค่ะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเลยจ้า จ้าก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวไว้แค่นี้ก่อนนะคะค่ะอย่าลืมติดตามในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า